สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีธาตุดินและคณะธาตุดินนะคะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง edinnosstarot นะดูดวงไปกับกวางนะคะคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์นะดวงความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับมังกรพฤษภกันนะคะประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะเป็นภาพรวมก่อนนะคะคนโสดคนคุยคนมีคู่นะคะคุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้เหมือนกันนะกวางจับไพ่นะคะเป็นพลังงานโดยรวมขึ้นมาแล้วนะคะสำหรับคนธาตุดินนะคะ ดวงความรักนะคะโดยรวมนะคะของคุณนะคะ กวางมองว่าคุณสองคนนั้นอาจจะมีความพยายามนะที่จะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์ใดก็แล้วแต่นะคะที่อาจจะเงียบกันไปห่างกันไปนะคะบาดหมางกันไปนะมีอะไรก็ตามที่มันไม่เข้าใจเนี่ยไพ่บอกว่าเวลานี้แหละนะ ช่วงพฤศจิกายนเนี่ยนะคุณจะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ขึ้นกันกันได้มากขึ้นนะนะเอ่อแล้วก็จะสามารถนะคะไปต่อได้ในความสัมพันธ์นะ มันเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณสองคนนั้นนะคะอาจจะมีการเอ่อเข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะโดยใช้วิธีสันตินะคะไม่ต้องทะเลาะกันนะอะไรก็ตามที่อาจจะเคยใช้อารมณ์นะในเรื่องของการพูดคุยเนี่ยนะการห่างไปนะคะในช่วงเวลาหนึ่งอะนะมันไม่ใช่การห่างแล้วก็หายสาบสูญไปแต่มันเป็นการห่างนะคะเพื่อที่จะไปปรับอารมณ์ให้คุณสองคนใจเย็นขึ้นนะแล้วมันจะมีการกลับมาพูดคุยกันนะนะคะแล้วคุณสองคนนั้นก็จะมองข้อดีข้อเสียนะคะ กันมากขึ้นอะนะข้อเสียอะไรก็แล้วแต่นะคะที่คุณสองคนนะ เอ่อได้เห็นนะได้เผยกันออกมามันเหมือนกับว่าคุณสองคนจะยอมรับในตัวของกันและกันได้นะเท่าที่ดูอ่ะมันเป็นโอกาสที่ดีนะที่เราอาจจะมองข้อดีนะคะในตัวของคนรักนะแล้ววันนึงนะคะคนรักอาจจะเผยนะคะเอ่อความไม่น่ารักออกมาบ้างมันก็เป็นเรื่องของธรรมดาของคนที่เป็นแฟนกันใช่ไหมมันจะดีอย่างเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะแต่ว่ามันจะมีการกลับมาค่ะแล้วเราก็จะกลับมาคุยกันนะคะแล้วก็ยอมรับนะในตัวกันและกันได้มากขึ้นแล้วเราจะเข้าใจกันด้วยนะนะแล้วเราก็จะเอานะคะข้อดีข้อเสียต่างๆนั้นมาปรับใช้ในชีวิตคู่ได้ดีด้วยค่ะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะสิบเหรียญเข้ามาเห็นไหม คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันได้ถูกเติมเต็มนะในสถานะใดก็ตามนะคะที่คุยคุยกันก็มีเกณฑ์มากๆเลยนะเนี่ย นะที่ คุณจะตอบตกลงนะคะเอ่อเป็นอะไรกันได้มากกว่านี้หรือว่าคุณจะชัดเจนนะคะวางสถานะความสัมพันธ์ได้อย่างเหมาะสม แบบที่มันควรจะเป็นนะนะ The Emperor เข้ามานะคะคนรักของคุณนะคะค่อนข้างที่จะดูแลเอาใจใส่คุณนะเขาดูนิ่งๆก็จริงนะแต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักคุณหรือเขาไม่ใส่ใจคุณนะอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงเวลานี้นะคะเขาอาจจะมีภาระมีการงานนะที่มันยุ่งเหยิงเข้ามานะคะหรือคนรักนะคะที่เคยผิดนัดผิดเวลา นะอย่างเช่นนัดเดทนะคะแล้วก็มีการเลื่อนนัดกันไปก็มีเกณฑ์นะที่คนรักนะคะจะเดินทางมาหาคุณเร็วๆนี้นะมีไพ่อัศวินไม้เท้าเข้ามาด้วยนะคะคนรักของคุณนะคะอาจจะเดินเข้ามาง้อก็ได้ขอโทษนะที่วันนั้นผิดนัดไปนะคะผิดเวลาไปนะใครก็ตามค่ะที่มีคู่นะคะเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนานะเร็วๆนี้ค่ะก็มีเกณฑ์มีโอกาสนะคะที่คนรักของคุณจะมาตามนัดนะตรงต่อเวลานะคะอะไรที่มันผ่านมาแล้วนะคะที่เขาผิดนัดไปนะซึ่งเอ่อการผิดคำมั่นสัญญานะอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็อาจจะทำให้คนธาตุดินอาจจะคิดมากนะคะว่าการที่เขาไม่มาตามนัดเนี่ยนะคะ เขามีคนอื่นสนใจไหมนะคะหรือว่าเขาไปออกเดทกับใครไหมที่จริงไม่ใช่นะ The Emperor เข้ามาเนี่ยมันหมายถึงว่าเขาอาจจะมีภาระหรือมีอะไรที่มันหนักๆเข้ามานะคะทำให้เขามาไม่ได้แต่ช่วงพฤศจิกายนนี้นะถ้าคนรักนะคะสัญญาอะไรไว้นะเขาจะทำตามสัญญาที่เขาให้ไว้กับคุณนะ Devil เข้ามาเนี่ยเห็นไหมคือคำมั่นสัญญาที่คุณสองคนอาจจะผูกขาดกันเรื่องอะไรก็ได้ค่ะที่เราจะทำร่วมกันเนี่ยอัศวินเหรียญนะคะเขาจะทำสิ่งนั้นให้คุณเห็นนะคะมันอาจจะมีช่วงรอยปะของเวลานะ ที่มันเหลื่อมล้ำกันบ้างนะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะลืมมันนะเขาจะทำมาค่ะโอเคนะคะช่วงนี้ก็ มันจะดีขึ้นนะในเรื่องของความรักเท่าที่เห็นนะ นะไม่ว่าอุปสรรคที่มันผ่านมานะคะเอ่อมันจะเป็นปัญหาอะไรก็แล้วแต่เราจะคุยกันได้ดีขึ้นนะเราจะ ไม่คุยกันนะคะด้วยอารมณ์นะคะคุณอาจจะมองว่าที่ผ่านมาเขาดูเหมือนใช้ความนิ่งควบคุมคุณใช่ไหมเออเขานิ่งไปมันก็ยิ่งทำให้เราหัวร้อนใช่ไหมนะคุณอาจจะมองอย่างนั้นไม่ใช่นะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทุกคนนะมีเหตุผลเป็นของตัวเองนะคะฉะนั้นอย่าเพิ่งใจร้อนนะธาตุดินอย่าเพิ่งใจร้อนผงผางตัดสินอะไรลงไปนะคะด้วยอารมณ์ชั่ววูบอันนี้ไพ่เขาบอกให้คุณระวังเรื่องอารมณ์ชั่ววูบนะคุณอาจจะไปเจอคนรักนิ่งเกินไปก็ได้ว่าทำไมเขาไม่เห็นจะพูดอะไรเลยนะคะเอ่ออะไรที่เขาเคยรับปากไว้อย่างเงี้ยเขาก็เลื่อนเวลาออกไปมันทำให้คุณรู้สึก ไม่แน่ใจนะในตัวคนรักก็ได้ว่าเขาจะทำนะคะในสิ่งที่เขารับปากไว้ได้จริงๆไหมนะคะฉะนั้นก็ดูจากการกระทำมันอาจจะมีบ้างนะคะที่อาจจะ มีการผิดสัญญาบ้างแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่ทำนะฉะนั้นคุณต้องดูจากการกระทำเขานะคะอะไรก็ตามที่อาจจะมีการทำอะไรให้มันเชื่องช้านะเขาอาจจะทำอะไรช้าเราก็ต้องดูเหตุผลดูเหตุปัจจัยตรงนั้นว่าทำไมเขาถึงทำไม่ได้นะบางคนนะคะอาจจะได้คู่ชาวต่างชาติต่างภาษานะเท่าที่ดูอะนะคู่ต่างชาติต่างภาษาของคุณนะคะเขาอาจจะนำนะเอ่อสิ่งของมีค่านะคะหรือได้รับการ support ในเรื่องของการเงินนะเท่าที่ดูอะแล้วคุณจะรู้สึกพึงพอใจอย่างมากเลยที่เขาทำอะไรนะคะให้คุณเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะสิบเหรียญเนี่ยกวางมองว่านะคะคู่รักใดก็ตามที่มีปัญหา กันมาโดยตลอดนะมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางดีขึ้นนะอะไรที่คุณเห็นนะคะคนรักนะไม่ไม่ทำได้ตามคำพูดคุณจะได้เห็นจากการกระทำของเขาอะค่ะอืมดูปัจจัยภายนอกนะคะเพื่อนๆนะช่วงนี้นะดูเอ่อ อาจจะติดนะสถานการณ์บ้านเมืองอะไรก็ว่ากันไปก็แล้วแต่เราก็ต้องดูเหตุปัจจัยภายนอกนะคะอย่านะเอา ตัวเรานะไปคาดหวังในสิ่งที่เขาให้ไว้เป็นที่ตั้งนะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องดูเหตุผลปัจจัยภายนอกด้วยนะคะอืมแต่เขาก็ยังยึดมั่นนะในสิ่งที่เขาได้ให้กับคุณเอาไว้นะคะจะมีการมาของเขานะหรือว่ามีเกณฑ์เดินทางมาเจอกันนะสำหรับคู่ที่อยู่ไกลอะค่ะอืมมีเกณฑ์จะเป็นไปตามนั้นนะคะโอเคนะเดี๋ยวก็จะลองขอไพ่นะคะในแง่มุม เอ่อของอะไรดีอะ อืมเอาไพ่สองเหรียญดีกว่าเนาะมาดูกันค่ะ มันมีความลังเลอะไรบางอย่างนะคะในตัวธาตุดินคุณลังเลอะไรนะคะในความรู้สึกของคุณ อาจจะเป็นช่วงประคับประคองความสัมพันธ์ก็ได้นะคนธาตุดินเป็นคนคิดมากนะโอเคค่ะขอไพ่ขยาย Temperance ใช่ไหม Temperance อ๋อ Temperance ขอโทษทีค่ะตะกี้กวางพูดสองเหรียญโทษที Temperance นะคะ Temperance จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเกิดขึ้น หรือความลังเลสับสนก็ได้ค่ะเหมือนกันเราอาจจะไม่ไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะ ว่าเอ๊ะเขาจะทำตามสัญญาได้ไหมเขาจะผิดนัดผิดเวลาอีกไหม Temperance มาบอกอะไรคะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะมีไพ่ Justice เข้ามาโอเคค่ะความชัดเจนความถูกต้องนะคะคนรักจะนำความถูกต้องนะคะความชัดเจนเข้ามานะคะในความสัมพันธ์นี้นะบางคนนะคะอาจจะได้นะ เอ่อเลื่อนสถานะนะมาอยู่กินด้วยกันเลยอะเป็นแฟนกันมีเรื่องของการเออเขาเรียกว่าอะไรจดทะเบียนสมรสนะ just justice มานะ justice มานะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีค่ะ อ่ะขอไพ่ขยายอีกใบหนึ่งสิ มีไพ่ The Chariot และแล้วก็ถึงเวลาสักทีนะที่มันไม่ใช่แค่ความคิดถึงนะเดินทางไปหากันอย่างเดียวเราจะได้พบปะพูดคุยแล้วก็เจอกันนะคะแล้วก็ตกลงในความสัมพันธ์กันได้อ่ะ เอ่อคนที่มีคู่ชาวต่างชาติคู่ระยะไกลนะคะมีเกณฑ์มากๆเลยนะที่คนรักจะทำทุกอย่างให้ถูกต้องและชัดเจนฉะนั้นความรู้สึกคิดถึงนะคะที่คุณส่งผ่านกันอาจจะไม่ได้สัมผัสหรือใกล้ชิดกันนะแต่จังหวะเวลาเนี้ยอะไรก็ตามที่เขาเคยพูดสัญญาไว้นะคะคุณจะได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดกันกระชับความสัมพันธ์นะไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นรอการเดินทางมาหาจากเขาค่ะความสัมพันธ์นี้นะคะคุณจะได้มาทั้งถูกใจและก็ถูกต้องในเวลาเดียวกันด้วยนะกวางมองเห็นเป็นสิบเหรียญนะคุณดูสีไพ่สิบเหรียญมันหมายถึงความสมบูรณ์แบบหรือคุณอาจจะเจอโซเมทที่ดีจากคนคุยนะคะคนคุยนะคะใครก็ตามที่ เอ่ออาจจะยังลังเลสับสนในความสัมพันธ์นะก็มีเกณฑ์ค่ะที่คุณจะเห็นนะคะเขาทำอะไรให้มันชัดเจนมากขึ้น นะแล้วมันก็เป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยนะสิบเหรียญเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูความดีความชอบของสิบเหรียญกันสินะคะว่าสิบเหรียญเนี่ยนะคะจะเป็นยังไงคะ อุ้ยไพ่กระเด็นขอโทษทีเพื่อนๆขอไพ่ขยายสิบเหรียญหน่อยจ้ะ สิบเหรียญมาบอกอะไรเอ่ย สิบเหรียญมีไพ่สามเหรียญเข้ามานะคะ อีกใบหนึ่งค่ะคุณจะได้รับการช่วยเหลือนะจากคนรักในเรื่องของการเงินนะเนี่ยเท่าที่ดูแล้วเนี่ยทั้งคนคุยนะคะคนคุยใครก็ตามนะที่เจอสาย support นะสายเปเทกระจาดนะคะก็มีโอกาสค่ะได้รับการช่วยเหลือในเรื่องเงินเงินทองทองนะเนี่ย โอเคค่ะแล้วก็มีไพ่ The Moon เข้ามานะคะ อืม The Moon มาบอกอะไรเอ่ย The Moon มาบอกอะไรคะมีไพ่ราชาถือไม้เท้าเข้ามานะคะเอ่อสำหรับคนคุยนะที่เจอสายเปย์นะคะสาย support นะอะไรก็ตามที่คุณเคยคาดหวังนะคะในเรื่องของการช่วยเหลือนะคุณอาจจะมองว่าเขานิ่งๆไปเขาดูเหมือนจะไม่ตอบสนองไม่ตอบรับอะไรนะคะในในการที่เราขอร้องความช่วยเหลือเนี่ยบอกเลยว่านะคะเขาจะเอาผลประโยชน์นะคะหรือเอาสิ่งที่คุณนะคะ เอ่อเคยพูดกับเขาไว้นะนำมาให้คุณอาจจะเป็นในเรื่องของการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ อืมคุณจะได้สิ่งนั้นนะสำหรับคนมีคู่นะคะการนิ่งไปของคนรักนะคะมันจะมีความสมบูรณ์เข้ามานะมันจะมีอะไรที่ชัดเจนเข้ามามากกว่าเดิมอะไรก็ตามที่คุณคาดไม่ถึงอะไรก็ตามที่คุณคาดไม่คิดนะเกี่ยวกับคนรักเกี่ยวกับครอบครัวนะคะมันจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะแล้วมันก็จะกลับมานะคะเป็นเหมือนเดิมนะสำหรับใครก็ตามที่ทะเลาะทะเลาะกันไปแล้วห่างๆกันไปเนี่ยไม่ง้อไม่อะไรกันเนี่ยนะคนรักอาจจะนิ่งไปสตันไปนะจากเอ่อเขาเรียกว่าอะไรจากความเด็ดขาดของธาตุดินก็ได้อะธาตุดินนะเป็นคนที่นิ่งลุ่มลึกนะถ้าได้นิ่งแล้วนะคะคนรักมักจะเดานะอาการของคุณไม่ค่อยออกว่าคุณเป็นยังไงนะแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะมันก็จะกลับมาดีขึ้นนะเท่าที่ดูอะอืมนะจากสิ่งที่เราคิดว่ามันอาจจะเคลียร์ไม่ได้มันก็จะเคลียร์ได้นะคะโอเคนะอ่ะทีนี้นะคะกวางมาดูไพ่เอ่อ The Emperor ค่ะเป็นตัวตนนะคะของคนรักนะคะ Emperor มาบอกอะไรคะ ธาตุดิน ขอไพ่ Emperor หน่อยแล้ว Emperor คนรักค่ะ Emperor มีไพ่อะไรเอ่ยมีไพ่ The High Priestess นะคะ อืม อีกใบซิมีไพ่อะไรจ๊ะมีไพ่ The Strength เข้ามานะคะ อีกใบหนึ่งค่ะแล้วก็มีไพ่หนึ่งดาบเข้ามาใครก็ตามที่มีปัญหาในเรื่องของรักซ้อนอันนี้ต้องพูดตรงๆนะมีปัญหานะคะในเรื่องของรักซ้อนนะคนรักนะคะก็มีโอกาสที่จะทำอะไรให้มันชัดเจนมากขึ้นนะธาตุดินนะหนึ่งดาบเข้ามานะคะ เออเขาอาจจะคิดนะคะวางแผนอะไรบางอย่างนะที่จะทำให้เรื่องราวนั้นมันมีการเคลียร์คุณอาจจะได้เคลียร์กับเขานะอันนี้กวางจะไม่พูดนะคะว่าใครเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะ เอาเป็นว่าความถูกต้องนะคะจะอยู่กับคนที่ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะถ้าความสัมพันธ์นี้นะคะมาในรูปแบบของความถูกต้องนะคะ คุณก็จะได้รับนะ เอ่อความยุติธรรมนะแล้วก็ความชัดเจนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณยังไม่เคยตกลงกันได้อะมันจะตกลงได้นะอะไรที่เป็นสิทธิ์เป็นเสียงของคุณคุณจะได้รับนะคะสิ่งที่มันชัดเจนนะคะทั้งถูกใจและถูกต้องนะ อืมแต่บอกไว้ก่อนนะว่าถ้าความสัมพันธ์นี้นะคะมาในรูปแบบของความถูกต้องสิ่งนั้นคุณจะได้นะคะจะได้ทั้งถูกต้องและถูกใจถ้าถูกใจนี่นะคะสิ่งนั้นนะคะก็อาจจะไม่อยู่กับคุณนะอันนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆนะคะอ่าโอเคค่ะกวางขอไพ่นะคะขยายอะไรอีกดีจ๊ะ ขอไพ่ขยายเป็นไพ่ The Lover อ่ะมาดูกันนะคะ The Lover เนี่ยมาบอกอะไรนะ The Lover นะคะ อะไรที่มันไม่ใช่นะ อะไรก็ตามนะคะที่มา เออ แบบไม่ชัดเจนอะนะหรือว่าคนไม่ดีอะค่ะที่เข้ามาหลอกเรานะ อาจจะมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นนะหรือพยายามเข้ามาหลอกเราตลอดอันนี้จะออกไปแล้วในช่วงนี้กวางจะขอไพ่ขยาย The Lover หน่อย The Magician เข้ามาสิ่งที่คุณควรจะได้มันก็จะได้ตามนั้นในสิ่งที่คุณจะได้จากเขานะคะแล้วก็มีไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามาถ้าพูดในลักษณะของความรักนะคะที่ไม่ไม่ได้มีเรื่องแบบลักซ้อนเข้ามานะกวางมองว่าจากความสัมพันธ์นะคะที่เราอาจจะอาจจะเอ่อมองกันแล้วสปาร์กกันด้วยสายตานะหรืออาจจะเป็นในความสัมพันธ์ในรูปแบบแอบชอบอะไรก็ได้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะนะจากที่เราถูกสเปคกันแล้ว <laughs> นะก็อาจจะมีการเข้าไปนะคะศึกษาเรียนรู้ดูใจกันมากกว่าเดิมเนี่ย The Magician เนี่ยคือการไปต่อในความสัมพันธ์ในรูปแบบของความจริงจังนะหนึ่งเหรียญมานะคะเออถ้าเป็นในความสัมพันธ์แอบชอบนะคะแล้วมีการสารภาพไปแล้วก็มีโอกาสนะเนี่ยมีโอกาสนะเนี่ยนะที่คุณจะได้รับการตอบรับที่ดีจากเขานะเท่าที่ดูนะคะโอเคนะคะ บางคนนะคะก็อาจจะไปเจอกันณที่ใดที่หนึ่งนะคะในดินแดนอันไกลโพ้นนะอาจจะเจอกันแล้วก็อาจจะ เอ่อแลกเบอร์กันแลกไลน์กันนะอาจจะเจอกันเพราะ เนี่ยจากภายนอกที่เห็นแต่อาจจะยังไม่ได้แบบรู้จักกันจริงๆเนี่ยคุณจะรู้จักกันมากขึ้นกวางบอกไปแล้วว่าคุณจะได้รู้จักทั้งข้อดีและข้อเสียของกันและกันมากขึ้นนะคะเอ่อในบางคู่พอได้เห็นข้อเสียของกันและกันก็อาจจะห่างกันไปสักพักหนึ่งหลังจากนั้นนะคะก็กลับมาเนี่ยปรับความเข้าใจกันได้จากสถานะคนที่คุยกัน อืมก็กลับกลายเป็นการตอบรับที่ดีและได้เริ่มต้นความสัมพันธ์แบบจริงจังอะ หลังจากนี้มันคือการศึกษาเรียนรู้การดักจิตวิญญาณนะคะโอเคนะคะและนี่คือในรูปแบบนะคะของคนมีคู่แล้วก็มีคนคุยอ่ะทีนี้นะเดี๋ยวเราลองมาดูความสัมพันธ์นะคะในรูปแบบของ คนโสดมั่งซิคนโสดเป็นไงจ๊ะเดี๋ยวกวางขออนุญาตสับไพ่นิดนึงเนาะขออนุญาตเอาไพ่สำรับนี้ก็แล้วกันนะเราจะมาเปิดให้กับคนโสดกันนะคะ อ่ะมาดูกันค่ะ ความสัมพันธ์นะคะของคนโสด นะคะมังกรพฤษภกันอุ๊ยอุ๊ยมาดูกันสิ ความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะจะเป็นยังไง ในพฤศจิกายนนะคะหกสามนี้ ขอห้าใบให้กับคนโสดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคค่ะมาดูกันเนาะ คนโสดนะคะมีสิบเหรียญเข้ามานะคะเรื่องครอบครัวมาก่อนเลยนะคนโสดนะช่วงนี้คุณฟิกเอ่อเรื่องของครอบครัวการงานการเงินค่ะแล้วก็มีไพ่เอ่อราชาดาบเข้ามาค่ะมีไพ่ อัศวินไม้เท้าเข้ามานะคะ The Magician แล้วก็มีไพ่เจ็ดถ้วยเข้ามาคนโสดนะคะช่วงนี้เป็นช่วง ที่คุณมีโอกาสได้เลือก ไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียวนะหมายถึงในเรื่องของการงานการเงินก็ได้ค่ะใครก็ตามที่ไปสมัครงานไว้นะคะหรือว่าใครก็ตามที่เพิ่งเรียนจบออกมาก็มีโอกาสนะคะที่จะได้รับการช่วยเหลือนะคะผลักดันจากครอบครัวนะคะให้ คุณนั้นสามารถที่จะเอ่อยังไงอะ หางานได้ง่ายขึ้นก็ได้นะบางคนนะคะอาจจะมองว่าช่วงนี้นะการงานอาจจะหายากนะแต่คุณจะได้รับนะ เอ่อการตอบรับนะคะจากการงานที่คุณสมัครไปดีนะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนค่ะเนี่ยสิบเหรียญได้รับการ support จากครอบครัวด้วยนะอืมนะคะหรือว่าธาตุดินนะคะคุณเป็นผู้ถูกคาดหวังจากครอบครัวนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนน้องๆคนใดก็ตามนะคะที่กำลังเรียนอยู่นะนะคะช่วงนี้นะเรามีเกณฑ์นะคะที่จะได้รับการงานที่ดีนะคะแล้วก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่อะค่ะให้การสนับสนุนนะคะหรือมีผู้ใหญ่นะคะเมตตาก็ได้นะ จากการทดลองงานของน้องๆนะคะ The Magician เข้ามาเนี่ย เนี่ยใครก็ตามที่สมัครงานเอาไว้นะคะหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานเนี่ยคุณมีโอกาสได้เลือกนะดูสินะคะประมาณว่าเราเป็นฝ่ายเลือกงานนะคะงานไม่ได้เลือกเราเห็นไหม มีศักยภาพเพียงพอนะคะคนที่ทำงานเนี่ย The Magician คุณมีศักยภาพเพียงพอนะในการที่จะเลือกอะค่ะในเรื่องของการงานนะแล้วมันก็จะทำให้คุณนั้นไปสู่จุดสำเร็จด้วยส่วนในเรื่องของความรักอะกวางมองว่า เออธาตุดินนะคะคนโสดความรักอาจจะมีคนเข้ามานะคะปรากฏตัวให้เห็นบ้างปะปลายนะแต่ก็เหมือนกับว่าธาตุดินช่วงนี้คุณอาจจะมองข้ามไปก่อนดูท่าแล้วอะนะเพราะ เออคุณจะไม่ให้คนที่พยายามจะเข้ามาเข้ามาเห็นนะคะในโลกของคุณได้ทุกอย่างคุณอยากจะให้เขาเห็นด้านใดในตัวคุณนะคนโสดก็มักจะแสดงออกเพียงด้านเดียวนะที่คุณอยากจะให้เขาเห็นนั่นแหละนะเพราะคุณอาจจะไม่อยากฟิกนะคะในเรื่องของความรักตอนนี้ก็ได้อะค่ะ อืมส่วนใหญ่จะมีแต่เรื่องงานเข้ามานะคะหรือถ้าไปเจอใครสักคนก็อาจจะเจอกันนะคะอย่างเช่นเป็นเพื่อนร่วมงานนะอาจจะมีในลักษณะแบบ spark นะคะหรือประมาณว่าปลื้มบ้างนะแต่อาจจะยังไม่ใช่ทั้งหมดอะค่ะความรักของธาตุดินคนโสดอาจจะเป็นคนที่ตั้งสเปคไว้สูงเหมือนกันนะเนี่ย ดูเหมือนสิบเหรียญ The Magician เนี่ยค่ะแล้วก็มีไพ่เจ็ดถ้วยคุณจะเป็นคนที่ไม่ใช้ความรู้สึกนะคะลงไปรักอย่างเดียวนะคะแต่คุณจะใช้ตรงนี้ด้วยนะเพื่อที่จะเข้าไปรักคนคนหนึ่งนะคะฉะนั้นความมั่นคงนะคะในเรื่องของการเงินการงานของเรานะคะมาเป็นหลัก นะซึ่งคุณเชื่อว่านั่นมันมีส่วนนะที่จะทำให้เราไปเจอสังคมดีๆเจอคนดีๆนะคะในอนาคตด้วยฉะนั้นช่วงนี้ธาตุดินนะคะมักจะมองหาในเอ่อในเรื่องของอนาคตนะของตัวเองมากกว่าค่ะเพื่อที่จะผลักดันตัวเองนะคะให้เข้าไปอยู่ในสังคมและเจอคนดีๆที่เหมาะสมและคู่ควรกับคุณนะคะโอเคนะและนี่คือ ในมุมมองของคนโสดนะคะของคนโสดเนาะในเรื่องของความรักนะคะอ่าโอเคนะเดี๋ยวลองมาดูซิว่า เออมาดูซิว่าคนแบบไหนนะคะจะเข้ามาหาคุณคะธาตุดินมังกรพฤษภกัน มีไพ่ The Star เข้ามานะคะ มีไพ่ The Star เข้ามามีไพ่ราชินีไม้เท้าเข้ามามีโอกาสนะมีคนมาถูกใจนะแล้วขอเป็น เอฟ ซี นะคนธาตุดินนะคะมีโอกาสได้แฟนคลับนะเนี่ยคนธาตุดินนะอาจจะเข้ามาปลื้มมาชอบคุณนั่นแหละนะแต่ทีเนี้ยยิ่งคุณรู้ว่าใครมาชอบมาปลื้มคุณนะคนโสดก็มักจะวางตัวเลยนะคะเออโอเคค่ะ ไปต่อค่ะแล้วก็มีไพ่พระเข้ามานะคะ อีกสองใบซิ มีไพ่อัศวินถ้วยเข้ามาอาจจะมีคนธาตุน้ำเข้ามาชอบนะคะ โอ้มีเอ่ออัศวินดาบเข้ามาน่าจะไม่จำกัดเลยค่ะว่ามีคนลักษณะแบบไหนมาชอบอาจจะมีคนมากมายหลากหลายนะคะสาขานะหลากหลายนิสัยนะเข้ามาชอบคุณแต่ทีนี้ก็ต้องดูดีๆนะเพราะว่าตอนนี้เสน่ห์ของคุณมันเปิดนะคนธาตุดินมันเปิดมากเลยค่ะมันมีโอกาสมากเลยที่ใครก็ได้จะเข้ามาหาคุณนะฉะนั้นนะคนโสดก็ต้องให้ระวังนะคะจำพวกที่แบบมีเจ้าของแล้วมาชอบก็มีนะ เออเข้ามาแบบสุภาพบุรุษเลยก็มีแต่แบบมีเจ้าของแล้วนะคือมีเจ้าของแล้วแต่เอ่อทำตัวเหมือนโสดอะนะคนดูสุภาพหน่อยนะไม่ว่าจะหญิงจะชายนะคะก็ต้องให้ระวังให้ดีนะคะอาจจะเข้ามาในรูปแบบของคนดีที่สวดมนต์เข้ามานะคะแต่ภายใต้ลึกๆนะเขาอาจจะมีอะไรที่มันแอบแฝงซ่อนเร้นอยู่ก็ได้นะคะประมาณว่ารู้หน้าไม่รู้ใจอันนี้ต้องระวังนะหรืออาจจะมีคนธาตุน้ำคนธาตุลมเข้ามานะคะ คนที่แบบดีดีจริงๆนะเนี่ยเข้ามาเนี่ยราชาถ้วยเนี่ย ดีมาในรูปแบบคนดีจริงๆก็มีค่ะนะแล้วก็มีคนในลักษณะแบบออกกวนๆหน่อยนะคะ ราชาดาบเข้ามานะออกกวนๆหน่อยแต่จริงใจก็ก็อาจจะเป็นไปได้นะเพราะว่าเราก็ดูจากภายนอกไม่ได้เนาะเพราะว่าทุกอย่างนะคะเราก็ต้องศึกษาเรียนรู้นะคะจากจิตวิญญาณหรือภายในของเขาบางคนนะอาจจะดูแบบกวนๆดูนักเลงแต่เขาอาจจะใจถึงก็ได้ใครจะไปรู้บางคนมาในคราบคนดีแต่ข้างในนะคะแอบแฝงไปด้วยผลประโยชน์อันนี้ก็ไม่เอานะธาตุดินคุณก็ต้องมองดีๆนะคะโอเคนะคะ คนดีแบบดีจริงๆก็มีค่ะที่จะเข้ามาให้คุณเลือกอ่ะอืมฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆค่อยๆมองไปนะแต่คนโสดก็คงแบบไม่ตกหลุมพรางหรอกเท่าที่ดูแล้วเพราะคุณก็ยังไม่ได้อินนะคะในเรื่องของความรักนะสักเท่าไหร่นะคะโอเคนะคะและนี่คือไพ่โดยรวมนะคะความรักอาทีนี้นะเดี๋ยวกวางลงมาขอเปิดไพ่สรุปบ้างนะคะสำหรับธาตุดินนะไพ่สรุปนะธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ ขอไพ่สรุปหน่อยค่ะ มีอะไรที่จะต้องระวังไหม พฤศจิกายนนะคะ ในเรื่องของความรัก มีอะไรไหมคะ มีไพ่สองดาบเข้ามาเนาะ แล้วก็มีไพ่หกถ้วยเข้ามานะคะ โอเค เรื่องความรักนะคะ จะมีเกณฑ์ชัดเจนมากขึ้นนะคะ จากการกระทำของคนรักนะคะ อะไรก็ตามนะคะ ที่ไม่ได้เคลียร์ใจกันก็มีโอกาสที่จะได้เคลียร์ใจกันนะ โอเคนะคะ มีโอกาสได้รับของขวัญของเซอร์ไพรส์นะคะ จากคนรักนะ หรือเอ่อใครก็ตาม เอ่อที่คุยกันแล้วมันไม่ชัดเจนนะคะ ก็มีโอกาสนะที่เอ่อคนคนนั้นจะกลับมานะ กลับมาขอโอกาสนะ เพื่อที่จะทำอะไรให้มันชัดเจนนะ ทีนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับคนธาตุดินว่าคุณจะเปิดโอกาสให้เขาได้ทำอะไรนะคะ เพื่อมอง เพื่อที่จะให้คุณมองเห็นความชัดเจนไหม ก็บอกเรื่องของความรู้สึก มันเป็นสิ่งที่บังคับกันไม่ได้นะ เนี่ยเห็นไหม หกถ้วยเจ็ดดาบเข้ามานะคะ เจ็ดดาบนะ ไม่ได้หมายถึงเรื่องของการนะคะ นอกใจอย่างเดียวนะ อาจจะหมายถึงเรื่องของการเซอร์ไพรส์หรืออะไรบางอย่างของตัวของคนรักในความรักที่มันดูนิ่งๆ ดูเหมือนมีอะไรแอบแฝงอะค่ะ แต่คุณจะได้เห็นความชัดเจนมากขึ้นเนี่ย ในตำแหน่งของหกถ้วยเนี่ย สองดาบเนี่ย อะไรก็ตามที่ทำให้เราสับสนลังเล เดี๋ยวเราจะไม่สับสนและไม่ลังเลแล้วล่ะนะ คุณจะไปต่อป้ายหน้าหรือเปล่า คนโสดนะคะ คนโสดค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะ เห็นปะ ราชินีไม้เท้านะคะ หรือว่าคุณจะฟิกในเรื่องของงานอยู่ มันเป็นสิทธิ์ที่คุณจะเลือกได้เลยว่าคุณจะเลือกอะไรความรักของคุณมันเกิดขึ้นได้อยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ณที่นี้มันก็ไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะนะ ที่จะเข้ามาอยู่ในโลกของเราใช่ไหม เราก็ต้องคัดกรองให้มันดีๆนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ คนธาตุดินนะที่ติดตามนะคะ มังกรพฤษภกันนะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะคะ เอ่อ เจอกันในคลิปใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ